สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวเกม Happy Wheel ครับ ครับ เริ่มเลย ไปใน Google นะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า Happy Wheel นะครับ Happy Wheel แล้วก็เลือกเอาลิงก์แรกครับ มันก็ขึ้นหน้าตาอย่างนี้ นี่เรากด Play นะฮะรอโค้งฮะ ไม่แปลไป โอเคฮะ กด play เกม นะครับ โอ้ยเร็วจังเลยเน็ตวันนี้ นะจะมารีวิวแบบ ด่านยาวๆหน่อย ไม่สั้นมาก ไม่ชอบ นะ มาครับเฮ้ย เรียบ เด็กกระโปก ถอยไปเด็กกระโปก ไอ้แกะ จัมเปอร์โดดทีบหัวปอง นะครับ อย่าเล่นเกม Happy Wheel ค่อยทำงี้นะครับ จัมเปอร์ ปังเต็นพัง เด็กตายเด็กตาย ครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยชิบ เด็กกระโปก ฉับ นะครับ อ๋อ เฮ้ยจะรอดไหมโอ้รอด ปัง ไม่เหลือครับท่าน เอ๊ะ ต้องสู้ โอเคนะ คลิปนี้เราอัดแค่10 นาทีพอแล้ว นะฮะ นะครับนะครับ นะครับ เฮ้ย ทนไม่ไหวแล้วนะ เอ้าได้ เห็นทำแบบนี้ใช่ไหม อ๋อ นะ โอ้ย no can swim นะฮะโอเค